หก ฉฉักกสูตร ว่าด้วยธรรมหกประการหกหมวด สี่ร้อยยี่สิบ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรม มีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง มีความงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน คือธรรมหกประการ หกหมวด เธอทั้งหลายจงฟังธรรมหกประการ หกหมวดนั้น จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า เธอทั้งหลายพึงทราบอายตนะภายในหก พึงทราบอายตนะภายนอกหก พึงทราบหมวดวิญญาณหก พึงทราบหมวดผัสสะหก พึงทราบหมวดเวทนาหก พึงทราบหมวดตัณหาหก